เนื่องจากว่ามีสัญญาณจากเครือข่ายของพลังงานว่าสวของสายพลเอกประยุทธ์ได้รับคำสั่งว่า ให้สนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจาก เพื่อไทย วันที่ 16 ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไม่รับ คำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดินที่จะให้ วินิจฉัยว่าการใช้ข้อบังคับ ที่ 41 ของ ข้อบังคับการประชุมรัฐสภานี่มาบังคับ รัฐธรรมนูญมาตรา 272 ได้หรือไม่ เมื่อศาลไม่รับ วันที่ 17 เกิดไฟไหม้ ที่บ้านป่ารอยต่อ ไฟไหม้ทางอารมณ์นะครับ วันที่ 17 สิงหาคม ประมุขแห่งบ้านป่ารอยต่อก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือลุงป้อม หัวเสีย คนในบ้านเนี่ยผมเช็คแล้ว แกหัวเสีย แกถึงขนาดว่ามันทำกับพี่มันอย่างนี้ได้ยังไง มันทำกับพี่มันอย่างนี้ได้ยังไง สาเหตุที่พลเอกประวิตรหัวเสียในวันที่ 17 สิงหาคม ก็เพราะว่ามันเกิดจากข่าวที่ออกมาว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกอาการแปร่ง ออกอาการแปร่ง นั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เดินทางไปตรวจ อุโมงค์รถไฟ สายกรุงเทพ โคราชช่วงมาบกระเบากับ ชุมทางจิระไปกับอนุทินไปกับศักดิ์สยามชิดชอบ มันมีคนรายงานว่ามีการพูดคุยกันและมีเสียงยืนยันออกมาว่า ลักษณะท่าทาง และคำพูด ของพลเอกประยุทธ์นั้น ตีความหมายว่าไม่สนับสนุน พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรี พอข่าวมาถึงบ้านป่าช่วงประมาณ ก่อนเที่ยง อาการฉุนเฉียวก็เกิดขึ้น และทุกคนที่บ้านป่าก็รู้ดีครับว่าถ้า ประมุขบ้านป่าได้ออกอาการอย่างนี้แสดงว่าโกรธจริง มันทำกับพี่มันอย่างนี้ได้ยังไง <laughs> ท่านทั้งหลายครับนี่เขาเรียนโรงเรียนเดียวกัน โรงเรียนเตรียมทหาร พลเอกประวิตรสร้างพลเอกอนุพงศ์พลเอกอนุพงศ์สร้างพลเอกประยุทธ์ ถึงแม้ว่าช่วงอายุระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นเตรียมทหารรุ่น 6 จะห่างจากพลเอกประยุทธ์ 6 ปีนั่นหมายถึงว่าพลเอกประวิตรเนี่ย ออกจากโรงเรียนเตรียมทหารไปแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยเตรียม12เนี่ยถึงเข้าไปเรียนหนังสือแต่อยู่ภายใต้การกำกับดูแล ช่วยเหลือของพลเอกอนุพงศ์ พลเอกอนุพงศ์จบการศึกษาไปก็อยู่ภายใต้การสนับสนุนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาตลอด พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้เป็นผู้บัญชาการทหารบกจึงสร้างผู้บัญชาการทหารบกคนต่อมาก็คือ อนุพงศ์ เติบโตจนมาอยู่ในลายแม่ทัพภาคหนึ่งอนุพงศ์ก็สร้าง พลเอกประยุทธ์เติบโตขึ้นมาลองจากอนุพงศ์มาเรื่อยๆดังนั้นคนที่เป็นเพื่อนกับพลเอกประยุทธ์ จะมาอธิบายว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มีผลประโยชน์ไม่ได้มีการช่วยเหลือเกื้อกูลจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเลย ก็ดูท่าว่า จะไม่ใช่ความจริงนี่หมายถึงว่าเขานี่อยู่ด้วยกันนะ บางคนถึงขนาดใช้คำว่า กิน ข้าวหม้อเดียวกันเสียด้วยซ้ำนี่ก็อยู่ในทหารเสือพระราชินีเหมือนกัน กองพลทหารราบที่2กองพัน ทหารเสือราชินีกรมทหารราบที่21หรือ31อยู่ชลบุรีเนี่ย ขออภัยถ้าเอ่ยชื่อหน่วยงานผิดแต่ก็อยู่ในทัพภาคหนึ่ง อยู่ภายใต้การกำกับของ กองพลทหารราบที่2ท่านทั้งหลายครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เขาอยู่ด้วยกันมาตลอด แต่เมื่อวันที่17หลังการไปตรวจอุโมงค์รถไฟ สายมาบ ช่วงมาบกระเบากับชุมทางกีฬาแล้ว ก็เกิดการเช็คข่าวขึ้น วันที่18สิงหาคมอารมณ์ก็ฉุนขึ้นไปอีกหนัก เนื่องจากว่า เพื่อนสนิทของพลเอกประวิตรคนหนึ่ง เพิ่งกลับมาจากดูไบ นั่นคือพลเอกนอหนูหรือชื่อในวงการว่าบิ๊กกอไก่เป็นสมาชิกวุฒิสภา ก็ถูกตำหนิอีกครับว่าไปพบทำไม ไปคุยกันทำไม นี่สองเรื่องนะครับ แสดงความไม่พอใจต่อการกระทำของพลเอกประยุทธ์และแสดงความไม่พอใจต่อการกระทำของเพื่อนสนิทของตนเอง ดังนั้นในวันที่18นั้นเนี่ย มันจึงเป็นความเครียดที่เกิดขึ้นในเครือข่าย ของ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ จนกระทั่งมีข้อมูลที่เชื่อถือได้ว่ามีการนัดเคลียร์ใจกัน ในวันเสาร์ที่19ในวันเสาร์ที่19พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรก็นัดเคลียร์ใจกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องข้อตกลงที่มีมา ว่าถ้าน้องพอแล้วพี่ก็จะเป็น ซึ่งเคลียร์ใจกันเสร็จ อารมณ์ของพลเอกประวิตรก็ กระชุ่มกระชวย ฮึกเหิม ว่าตัวเองนี่ จะมีโอกาส ได้เป็นนายกรัฐมนตรี มีโอกาส ลูกบอลจะไหลมาถึงเท้า แต่ท่านทั้งหลายครับ การเคลื่อนไหวอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเลขาของเจ้าสัว เป็นสสคนหนึ่ง แต่เป็นเลขาของเจ้าสัว เจ้าสัวคนนี้เป็นลูกน้องของอดีตนายกทักษิณและก็เป็นคนสนิทของพลเอกประยุทธ์ในคราเดียวกัน ก็ เจ้าสัวคนเดียวกันกับที่พาในพลดอเด็ก ไปเคลียร์กับอดีตนายกทักษิณที่ลังกาวีนี่แหละ ลูกน้องเจ้าสัวคนนี้ก็นัด เครือข่ายของสมาชิกวุฒิสภาประมาณ60คนมาประชุมแล้วก็เริ่มมีการล็อบบี้กัน เพื่อจะเอาคะแนน ของสวนี่มาเลือก แคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยแต่ตอนนั้นยังไม่ระบุชื่อ ว่า จะเป็นเศรษฐาหรือจะเป็นอุ๊งอิ๊ง การเคลื่อนไหวของเลขา ส่วนตัวของเจ้าสัวคนนี้นะครับซึ่งเลขาคนนี้ก็เป็น ผู้หญิง เป็นสสด้วย แล้วก็มีภาพปรากฏ ในการเจรจาสำคัญหลายอย่าง ในวันที่ 20 ขอเสียงสมาชิกวุฒิสภา 60 เสียง ขอเสียง 60 เสียงก่อนนะครับ พอเรื่องมันขยับขึ้นไปอย่างนี้ข่าวก็ไปออก จากสื่อมวลชนเลยว่า มีขบวนการ ค้างคาวกินกล้วยขึ้น ในสมาชิกวุฒิสภาก็สื่อดังก็ออกครับเนชั่นก็ออกหลายคนก็เริ่มออกแล้ว ก็การเมืองมันไม่ใช่ความลับนี่ครับ คนเรียกกันไปเจรจาเขาก็ต้องโทรนี่ไม่ใช่เรียกไปเจรจาคนเดียวก็ไปคุยกันกลุ่มหนึ่งว่าต้องการ30สุดท้ายขอ60ท่านทั้งหลายครับ ในวันที่10ประธานโทษในวันที่20สิงหาการเคลื่อนไหวก็เป็นไปอย่างอึกทึกคึกโครม ในวันที่21มีการ นัด แถลงข่าว จัดตั้งรัฐบาล11พรรค เมื่อแถลงข่าวจบ สสอาวุโสคนหนึ่ง ที่เข้าพบกับประมุขบ้านป่ารอยต่อได้ส่งสัญญาณสำคัญว่า เสียงสว ของฝั่งพลเอกประวิตรจะไม่ร่วม ในการโหวตจะของดออกเสียง และก็ส่งสัญญาณออกไป ว่างดออกเสียง หลังจากนั้นก็มีการเจรจากัน ตอนเย็น ของวันที่ 21 ผลการเจรจากันระหว่างพลเอกประยุทธ์ กับ พลเอกประวิตร ก็ลงอีหลอบเดิมคือ ทุกอย่างยังเป็นไปตามปกติแต่ จะให้ วุฒิสมาชิกสายพลเอกประยุทธ์นี่เขาจะหารือกันในช่วงเช้าของวันโหวตหลังจากนั้นเดี๋ยวเขาจะมีมติและมติก็เป็นไปทางบวกหมายถึงว่าจะยังรักษาหลักการ ที่ได้ตกลงร่วมกันไว้ แต่ท่านทั้งหลายครับ ในวงสนทนาของทีมที่ปรึกษาของพลเอกประวิตร ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปพลังงาน ทีมที่ ทำเรื่องปฏิรูปพลังงานได้ฟันธงไปตั้งแต่ ตอนเย็นประมาณ 2-3 ทุ่ม ของ วันที่ 21 ว่า ถูกหักหลังแน่นอน เนื่องจากว่ามีสัญญาณจาก เครือข่ายของพลังงานว่าสวของสายพลเอกประยุทธ์ ได้รับคำสั่งว่า ให้สนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจาก เพื่อไทย เพราะ ถ้าหากว่านายกรัฐมนตรี ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนี่ อาจจะเกิด การทำนโยบายที่กระทบกระเทือน ต่อ โครงสร้างทางธุรกิจ ของกลุ่มพลังงาน เพราะนโยบายของ พรรคพลังประชารัฐคือการลดราคาน้ำมันลง เบนซินลดลง20ประทานโทษ18 บาทต่อลิตร ดีเซลลดลง6 บาทต่อลิตร และสำคัญที่สุด ค่าไฟลดลงหน่วยละเหลือ2 บาท 60 สตางค์ ค่าไฟอุตสาหกรรมเหลือ2 บาท 70 สตางค์ และเขาประเมินว่า หากนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่คนของพรรคเพื่อไทยกลายเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งไม่ได้มีต้นทุนทางการเมืองใดๆเขาวิตกกังวลว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะประกาศลดราคาน้ำมันลงตามที่นโยบายของพรรคพลังประชารัฐแถลงนั่นคือลดราคาน้ำมันเบนซินลงลิตรละ18 บาทน้ำมันดีเซลลดลงลิตรละ6 บาท และเขากลัวว่า รัฐบาลของพลเอกประวิตรจะลดราคาไฟฟ้าลงเหลือ2 บาท 60 สตางค์ ค่าไฟอุตสาหกรรมลดลงเหลือ2 บาท 70 สตางค์ต่อหน่วย ซึ่งเรื่องนี้มันจะเกิดผลกระทบต่อ หม้อข้าว <laughs> ที่พวกเจ้าสัวกินอยู่ คือนโยบายทุบหม้อข้าวอย่างนี้นี่ ไม่สามารถที่จะปล่อยให้เกิดขึ้นได้ นี่คือกลุ่มที่ปรึกษา และกลุ่มที่เขาจะเข้าไปปฏิรูปพลังงานตามคำสั่งของพลเอกประวิตร เพราะเขาประเมินว่ารัฐบาลที่ไม่มีต้นทุน คือไม่ใช่ติดลบนะเพียงแต่ว่าไม่มีต้นทุนเลยคือพลเอกประวิตรนี่แกไม่มีต้นทุนทางการเมืองเลยกลัวแก จะ เอานโยบายนี้มาใช้ เพราะถ้าประกาศนโยบายอย่างนี้รัฐบาลของพลเอกประวิตรก็อยู่ได้สิครับ ลดราคาน้ำมันลง เบนซินตั้งลิตรละ18 บาทดีเซลลดลงลิตรละ6 บาท ลดราคาไฟฟ้าลงเหลือ2 บาท 60 สตางค์ต่อหน่วยสำหรับไฟบ้าน เหลือ2 บาท 70 สตางค์ต่อหน่วยสำหรับไฟอุตสาหกรรมและการพาณิชย์